กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยที่เคารพทุกท่านของยายสิ ยายสิจะลงสิบแปดหางให้เลยนะคะ ลงแบบรัวๆค่ะ เพื่อที่ว่า พ่อแม่พี่น้องชาวไทยที่เคารพของยายสิ จะได้ไป ลุ้นลอตเตอรี่ก่อนนะคะ งวดประจำวันที่สิบหกเดือนสิบ หกเจ็ด เป็นแนวทางนะคะทุกท่านเป็นแนวทางค่ะ ยายสิก็อยากจะให้หางเดียวไปเลยแต่มันไม่ได้ค่ะ ทุกท่านมันไม่ได้ สิบแปดหางแล้วก็สิบสองหางเดี๋ยวสิบสองหางตามมาค่ะ สิบแปดหางก่อนนะคะท่านอาจารย์จัดเต็มแนวค่ะ ท่านอาจารย์ของยายสิ น่ารักมาก ยายสิบอกว่าอาจารย์ สิบแปดหางเนี่ยมันมากไปนะเนี่ย โอ้ก็เลือกเอาสิวะเขาว่างั้นนะนะขอโทษนะคะ ยายสิจะพูดจา แบบ ลูกทุ่งค่ะ ก็เลือกเอาสิเขาว่าเลือกเอาสิมึงเขาว่างั้น แต่ยายสิรักอาจารย์มาก สอน สอนให้ทุกอย่างเดี๋ยวยายสิจะจะเขียนเลขเด่นให้นะคะหกหกห้าแล้วก็บวกหนึ่งอะค่ะเลขเด่นก็มาค่ะงวดที่แล้วอะ ก็นับเพิ่มไปเลยนะคะเป็นหก เจ็ด แปดอย่างนี้เลยนะคะ เดี๋ยวยายสิจะวงให้ก่อนตัวเบิ่มเบิ่ม เด่นเด่นเลยค่ะ เดี๋ยวยายสิเบาก่อน ยายสิชอบดูข่าวค่ะทุกท่าน ไม่ชอบดูหนัง ฟังเพลงและดูข่าวดูข่าวค่ะ
วันนี้คุณผู้ชมครับ
ลิ้นจะกระดกมากไปนะเนี่ย
มีคุณยายท่านหนึ่งนะฮะเดินทางจากต่างจังหวัดเข้ามา
ยายสิ เริ่มเลยค่ะ
สายไหมต้องรอดครับเพราะคิดว่า
สี่ห้า
ของเขานะครับคืออย่างนี้คุณยายเขามีที่ดินอยู่พื้นหนึ่ง แล้วก็มีถนนสาธารณะ
สี่สา ม
แต่ที่คุณยายอ้างแบบนี้นะครับวันดีคืนดี
สองสามโอ้สองสามนี่วันเกิดลูกชายยายสิเลย
ล้ำเข้ามาในพื้น
สองหนึ่ง
จนทำให้ที่ดิน
ศูนย์หนึ่ง
เข้าออกไม่ได้ครับ
ศูนย์เก้า
ร้องเรียนพยายามที่จะเรียกร้องความเป็นธรรม
แปดเก้า
ก็ไม่มีความคืบหน้าใดๆว่าคนที่รุกล้ำเข้ามา
แปดเจ็ด หกเจ็ด
เป็นผู้ที่มีบารมีในพื้นที่หรือไม่
แปดสี่
นะฮะคุณผู้ชมครับมาร้องสายไหมต้องรอด
เจ็ดสาม
แล้วเดี๋ยว เคสนี้เราจะช่วยได้อย่างไร
สองหก
มาพร้อมกับผู้ร่วมก่อตั้งเพจ
หนึ่งห้า
ครับสวัสดีทั้งสองท่านครับสวั
สี่ศูนย์ เก้าสามเก้าสามนี่ ออฟกังยสิทำงานเลย อ้าวอะไรหล่น แล้วก็ สองแปด เจ็ดหนึ่ง ศูนย์หก เดี๋ยวยสินับก่อนนะคะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดครบแล้วค่ะ แล้วก็เยสิจะขีดให้นะคะที่ว่ามันมันเป็นเลขเด่นนะคะที่ว่ามีหกเจ็ดแปดนะคะ แถวนี้มีไหมเอ่ยสี่ห้าสี่สามไม่มี มีแปดสี่ หกเจ็ด แปดเจ็ด แปด เก้า เจ็ดสาม
มาถึงนี้แล้วก็ มาถึงนี่หกทุ่ม
แล้วก็สองหก
ได้บอก
สองแปด เจ็ดหนึ่ง ที่ที่มีเลขเด่นนะคะก็จะมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ยามบอกว่ายายขอนอนนี่ได้ไหม
ยายไปนอนไหน
ยาย
เก้าค่ะมีศูนย์หกอีกค่ะ
เขาเขาเขาไม่นอนไม่ได้
ต่อจากนั้น
ยายก็เลยพาลูกเดินเดิน
ต่อจากนั้นยายสิก็จะ
ไป ไปขอ
ให้เลขสามตัว
คนขายรถเต็มรถ
สามตัวลุ้นเลขท้าย
บอกว่าไม่ได้
สามตัวเดี๋ยวยายสิเขียนว่า สามตัว
บอกเลยเขาบอกว่าไป
รางวัลที่หนึ่งนะคะ
ต้องรอดเขาบอกว่า
ไปลุ้นรางวัลที่หนึ่งกันค่ะทุกท่าน
ไปหา
นี่
ที่แถวนี้เขาบอกว่าโรงแรม
ยายสิลงให้แบบรัวรัวค่ะ
เพราะว่า
มี
อยู่ตรงหน้า มอง
ยายสิขีด
เซเว่น
สีแดงก่อนนะคะ จะได้เด่นเด่นค่ะ
กับลูกมันก็นั่งเฝ้า แล้วมันก็เดินไปเดินมายายก็นอนยายยายเหนื่อย
เก้าสามศูนย์ เก้าสามเจ็ด
ไปไปไม่ถูก
เก้าเก้าแปดนี่เลยค่ะ
พอลงที่เกษตรก็มานอน
แล้วก็เดี๋ยวยายสิลงเลขกำลังวันนะคะ ลงเลขกำลังวันให้
คุณยายเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยเนาะ ที่ยายมาหาสายไหมต้อง
เลขกำลังวันของวันพุธนะคะ
ที่ดินยายใหญ่เท่าไหร่ครับมีขนาดเท่าไหร่ครับ
มีสิบสี่ไร่
โอเคแล้วมันเกิดอะไรขึ้นฮะที่ดินตรงนี้
ที่นี่มันเกิดมานาน
เลข
มานานแล้วค่ะเกิดมานาน
กำลังวัน
ปีสี่หนึ่ง
อ่าตั้งแต่ปีสี่หนึ่งนะ โอเค
วันพุธนะคะ
อยู่กันไปอยู่กันมายาย
วันพุธ
อะไรป่านนี้อยู่อยู่ ตี ตี
มีเจ็ดตัวด้วยกันนะคะ
นายยายจำไม่ได้ ผู้ผู้ ผู้ใหญ่
มี
อืมอืม
ผู้ใหญ่กำนันเก่าล่ะ
อ่าโอเคไม่
สี่
ผู้ใหญ่แล้วก็เป็นกำนันเก่านะผู้ใหญ่บ้านนะอดีตนะ
มันเป็นผู้ใหญ่นั่นละ เพิ่น
หนึ่ง
บอกว่าแถวนี้
แปด
เป็นคนอันนี้หมดก็เป็นกำนันเป็น
ห้า
แล้วท่านมึงเอาเงินมาให้หมด
อ่า
สามหมื่นแล้วไปให้ทนายตามนี้
สอง เก้า
ได้ก็
หก
ยอมให้เอาเงินคืนให้
นี่เลยค่ะ
อ่า
อยู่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 ต่อมาเพิ่นก็เลย เพิ่นมาลองอะไร สอน สอนอยู่อยู่
อ่ะไม่เป็นไร
เทศบาลจ้า
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ผมถามยายอย่างนี้ก่อน
นั่นล่ะ เพิ่นก็เลย
ยายแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะที่ของยายสิบสี่ไร่ตรงนี้ถูกไหมมันมีทางเข้าออกใช่ไหม
นี่เลยค่ะ
มีทางเข้าออกใช่ไหม
จ้ามี
ยายอยู่ในที่ตรงนี้เลยป่ะ
จ้าอยู่ค่ะ
อยู่กับอยู่กับใครบ้าง
ครบแล้วนะคะ
เดี๋ยวนี้
น่าจะครบแล้ว
แต่ก่อนอยู่กับพ่อพ่อจนพ่อเป็นตายพ่อเก้าสิบ
เห็นกันอย่างชัดค่ะ ยายสิลงให้ตัวแบบเบิ่มเบิ่มเลย
ยืนนี่อยู่ตรงนี้นะหนทางอยู่ตรงนี้ตรงนี้
เดี๋ยวถ้าคลิปต่อไปนะคะ
อยู่ตรงนี้
ยายสิจะลงให้แบบคลิปสั้นค่ะ
จ้ะ
เพราะว่ายายสิจะลงคลิปยาวประมาณสองคลิปนะคะ
จ้ะ
ออกได้มีปัญหาไหม
เข้าออก
ครับผม
เข้าออกมัน
กดติดตามยายสิด้วยนะคะทุกท่าน
มัน ถนนสองทางใช่ไหม
ครับผม
ทางนั้นแต่มันน่าแคบๆนะ
พยายามเหลือบมาดูยายสิบ้างนะคะ
ก็มีลูก มีลูก
<laughs>
อยู่ตรงนั้นแหละยายก็เลย
อย่าให้ยายสิเหงาหงอยนะคะทุกท่านพ่อแม่พี่น้องชาวไทยที่เคารพ
แบ่งให้ ไปทาง จ้ะแต่สมัยก่อนพ่อก็บอกให้แบ่งไป
โอเค
อย่าลืมกด
ทางนี้
ได้
ติดตามยายสิด้วยนะคะ
แต่ เดี๋ยวนี้ แต่ตอนแรกเนี่ยพ่อใหญ่ทองดีนะพ่อใหญ่บ้านนะบอกว่าเดี๋ยว
อ่า
กูจะให้ออกตรงนี้
ยายสิก็กราบลาคลิปนี้ไปก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
อยู่ตรงไหนตันหมด
ตันเลยใช่ไหมตอนนี้
ตันหมดตันหมดเลย
ขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวไทยที่เคารพ
คือที่ดินนี้
ทุกท่านของยายสิ
มีทางเข้าออกแต่อยู่ทาง
ร่ำรวยกับตัวเลข
คือทางมีอยู่แล้ว
ท่านอาจารย์ของยายสิด้วยนะคะ
ได้โทร ในละแวกนั้นนะครับ
กราบสวัสดีค่ะ
แต่ว่ามีพื้นที่